สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ วันนี้เรามาติดตั้งชุดปั๊มน้ำนะครับ อันนี้เป็นชุดปั๊มแรงครึ่งครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้น้ำสิบสี่คิวนะครับ ดูดได้ลึกสุดห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้หย่อนลงไปที่ ยี่สิบแปดเมตรนะครับผม ยี่สิบแปดเมตร ระดับน้ำอยู่ลึกนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ ยี่สิบสี่เมตรครับผม คือคือได้น้ำแค่ ได้น้ำแค่สี่เมตรนะครับ แต่ว่าเพราะว่าลูกค้าเจาะไปที่สามสิบสองนะครับ หย่อนลงไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะติดก้นบ่อนะครับ อ่านี่คือเมฆบังนะครับ เพราะว่าน้ำลึกครับผม
เหมือนโดนแกล้ง
มาดูไฟครับ ตัวนี้ใช้แผงโมโนนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ สี่แผงครับผม เต็มกำลังเลยนะครับ สี่แผงก็ พันหก พันหกร้อย กว่าๆนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เต็มนะครับ เป็นแผงโมโนนะครับ ไม่ไม่ทนร้อนนะครับ ตอนนี้วัตต์อยู่ที่สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยวัตต์ สี่แผงนะ ดึงไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ รอดูครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่พันครับ พันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผม พันหนึ่งร้อยวัตต์เต็มออกเต็มท่อนะครับ ครับประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับ น้ำถึงออกนะครับ เจ็ดแปดร้อยวัตต์นะครับ
มื้อนั้นเขาเอาปั๊มลมเป่า
เพราะว่า
บ่ขึ้นเลยได้มื้อนะ
<laughs> ครับ อันนี้เต็มเต็มท่อเลยครับ
เขาว่า เขาว่ามันใส่อยู่เขาว่า
ครับ น้ำใสนะ
ถ้าถ้า
น้ำใสครับนี่ครับ น้ำใสสูบแป๊บเดียวน้ำใสแล้วครับ
ของเขาได้เอาปั๊มลมเป่าเพื่อน้ำใสๆเขาว่าอันนี้อันนี้มันมันมันใส่เองเลยเขาว่า
บอกครับ ครับมันใสเองเลย มัน มันบ่อ บ่อ บ่อหินแบบนี้มันใสอยู่แล้วครับ
ครับมันถือหูน้ำใหญ่เลยเขาว่า
ครับผม นี่ครับ อันนี้คือวัตต์เต็มที่นะครับ ของแผง โมโน สี่ร้อย ยี่สิบ นะครับ
พี่เข้มน้ำมือเจ้าของ
แดดเต็มนะครับ แดดมาเต็ม
เขา
ก็มีเมฆเมฆบังหน่อย
กินได้กินได้
เจ้าหนึ่งเพิ่นว่าได้เลขเดียวได้ได้เลขเดียวมันก็ตายไว้เลยเขาว่ามันนักเนาะ
โบขึ้นครับ หลายเด้งเดียวโบขึ้นเลย
ขึ้นที่ที่เมตรเพิ่นเว้าฮะ
โบขึ้นครับ
ค่อยว่าโอ้ยบ่อยากเชื่อปานใดเพิ่นว่า
ยังบ่ใส่ครับอะไร
ครับ
น้ำยังบ่ใส่ครับ
แผงโมโนนะครับ จะไฟจะวืบวาบวืบวาบนะครับ ไม่เหมือนโพลีนะครับ
ขาดบ่นี่ฮะ
ไฟจะนิ่ง
บ่แบบแดด แดดเบิดครับ
บ่
ถ้าแค่หมดไปนี้มันสิประมวลพลังไหมมันออกออกจะบ่ออกน้อย
นี่ครับ น้ำลึกนะครับ
แดดมันบดมาตามแดดครับ
ไม่ใช่ว่าปั๊มแบบไหนจะขึ้นดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำ น้ำลึกไม่ลึกนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มที่ดูดได้ห้าสิบเมตรนะครับแต่ว่าหย่อนลงไปที่ยี่สิบแปดนะครับ น้ำอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้เมฆบังนะครับ
เหมือนโดนแกล้งครับ
ถ้าสี่แผงโมโนสี่ร้อย ยี่สิบหรือสี่ร้อยห้าสิบนะครับไปใช้กับ ปั๊มสองแรงนี่ยังไงก็ไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มกำลังปั๊ม อันนี้ ปั๊มพันร้อยวัตต์นะครับพันหนึ่งร้อยวัตต์ครึ่งแรง ที่จริงอ่ะ
ไพ่ไพ่ร้อยก็ไพ่ร้อยจะขึ้นได้ของเท่านะเมื่อนี้อันไพ่สามร้อยเลยยังบ่ขึ้นอยู่
ครับ ตัวนี้ รอบอยู่ที่ สองพัน รอบ มีไฟร้อยนะครับ ร้อยโวลต์ ร้อย ร้อยสี่โวลต์นะครับ สามแอมป์ครับผม สามร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ปั๊มตัวนี้จะทำงานเต็มที่นะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเต็มที่เลย แต่แผงก็ ผลิตไม่ถึงนะครับ
เนี่ยโทษอยากออกดิ
ได้อยู่ที่ประมาณสักสองพันสองนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ครับ ครับเต็มท่อนะครับ เต็มท่อสองนิ้วครับผม ไฟที่พัน พันหนึ่งร้อยนะครับอันนี้
น้ำจะติดติดไว้ก่อนเลยมันบน
ครับออกแล้วก็ครับ
ครับ สูบไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันเปิดตาน้ำเดี๋ยวมันจะออกแรงกว่านี้ครับผม เพราะบ่อใหม่นะครับบ่อใหม่เพิ่งสูบ น้ำก็ จะยังไม่ ไม่ใสมากนะครับยังมีฝุ่นโคลนอยู่นะครับ ทำงานตามแดดครับ ปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์ทำงานตามแดดครับแดดค่อยแดดแรง
โอ้จะเพิ่ม
ถ้าน้ำตื้นนะครับสัก
ขาดได้เนาะขาดได้น้ำเนาะ
สักสิบกว่าเมตรนะครับ ก็จะแรงกว่านี้นะครับ
เมฆบัง
กำลังกำลังไพ่
คลิปนี้
ครับเมฆเมฆบัง
ขอไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
แดดมา